สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส สงขลา สตูล เบตง และสุไหงโกลก สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ เสนอรายการวิทยุเพื่อความมั่นคง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ใต้สันติสุข
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะวันนี้รายการใต้สันติสุขนะคะ
ครับ
ก็ ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ทุกวันเลยตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกานะคะ
การชี้แจงกรณีการแถลงการของกลุ่ม บีอาร์เอ็น ครับ
ค่ะ
เรื่องของการกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็การละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับสืบเนื่องจากวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
แนวร่วมปฏิวัติแห่งชาติหรือว่า บีอาร์เอ็น เนี่ยโดยสำนักประชาสัมพันธ์เนี่ยได้เผยแพร่นะครับเอกสารแถลงการกล่าวถึงสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็กระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เลยมีการชี้แจงกันครับพี่นุ่มเหม็นครับว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
ซึ่งกรณีนี้ข้อแรกเลยครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอยู่ในกรอบนโยบายการบริหารและพัฒนาจังหวัด ชายแดนภาคใต้พ.ศ. 2565 ถึง 2567 ครับ
ค่ะ
ซึ่งได้ให้ความสำคัญกับหลักสิทธิมนุษยชนนะครับเรื่องของการจัดการความขัดแย้ง
อืม
โดยสันติวิธี การยึดถือในหลักนิติรัฐนิติธรรมตลอดจนตระหนักถึงความเคารพในพันธกรณีระหว่างประเทศที่เป็นภาคี
ค่ะ
นโยบายที่สำคัญครับคือการสนับสนุนความต่อเนื่องของกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขบนพื้นฐานของความจริงใจ
อืม
สมัครใจให้เกียรติ พร้อมทั้งสร้างหลักประกันนะครับหลักประกันความเชื่อมั่นในความปลอดภัย ในการเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อแสดงความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่ม
ค่ะ
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย นอกเหนือจาก การพูดคุยแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของให้มีการพิทักษ์และก็ให้ความคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของพี่น้องประชาชนด้วย รวมทั้งการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชนเนี่ยควบคู่กันไป
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า เป็นเรื่องพื้นฐานที่จะต้องดูแลก่อนในหลักการของการพูดคุยเพื่อสันติภาพครับพี่หนุ่มเองครับ
อืม ใช่ค่ะในส่วนของ กระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขนะคะสำนักงานนะคะก็มีการ ยืนยันความจริงใจแล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะยังคงใช้กระบวนการพูดคุยนะคะเพื่อสันติสุขนะคะอันนี้เป็นแนวทางสำคัญในเรื่องของการแสวงหาทางออกนะคะจากความขัดแย้งนะคะตามแนวทางสันติวิธีนะคะภายใต้กรอบของนโยบายแล้วก็แผนสำคัญระดับชาติค่ะซึ่ง
ครับ
เจตจำนงที่ได้ให้ไว้นะคะในเรื่องของหลักการทั่วไปว่าด้วยกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขนะคะ
ครับ
อันนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าผู้ที่เข้ามาร่วมพูดคุยนะคะทุกฝ่ายจะยึดถือแนวทางแห่งการพูดคุยนะคะเป็นกลไกหลักเพื่อบรรลุ สันติสุขนะคะแล้วก็สร้างบรรยากาศที่เกื้อกูลกันนะคะโดยปราศจากการใช้ความรุนแรงทั้งต่อบุคคลนะคะรวมไปถึงเป้าหมายก็จะต้องเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะรวมไปถึงการมุ่งทำงานค่ะอันนี้เราเน้นในเรื่องของการทำงานร่วมกันนะคะเน้นในเรื่องของความจริงใจนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญคืออยากจะนำไปสู่การแสวงหาทางออกนะคะที่สันติสุขนะคะแล้วก็อยากจะให้สันติสุขเนี่ยเกิดขึ้นนะคะทุกชุมชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปนะคะ
อืมครับ ครับผม
ซึ่ง เรื่องที่3ที่มีการแถลงการนะคะก็คือในเรื่องของการกล่าวอ้างนะคะถึงการหายตัวแล้วก็เสียชีวิตนะคะของบุคคลท่านหนึ่งนะคะที่ใช้นามว่ายะฮรีดุลลอฮ์นะคะหรือว่าซะฮารีบินอับดุลลอฮ์นะคะ
อืม อืมครับ
ซึ่งก็มีการพบศพไปเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2565 ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะในส่วนของ สำนักงานเองก็ขอยืนยันนะคะว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงนะคะในทุกกรณีค่ะไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งนั้นนะคะซึ่ง การภาครัฐเองเนี่ยเรายึดมั่นเกี่ยวกับการปฏิบัติตามหลักนิติรัฐนะคะนิติธรรมหลักมนุษยชนแล้วก็รวมไปถึงพันธกรณีระหว่างประเทศด้วยนะคะ
ครับ
หลายๆครั้งนะคะเรา มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะสิ่งที่เราอยากจะ ให้ความเข้าใจนะคะในเรื่องของ การพูดคุยนะคะแล้วก็อยากให้ประชาชนในพื้นที่เองต่อต้านในเรื่องของการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบนะคะ
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเราอยากจะใช้ในเรื่องของการพูดคุยกันมากกว่านะคะเพื่อสันติสุขที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราต่อไปค่ะสำหรับรายการใต้สันติสุขวันนี้นะคะพรุ่งนี้ส่งต่อไปยังสถานีวิทยุที่ทำหน้าที่กันต่อวันนี้ทีมงานสวทปัตตานีดิฉันอาริซาดอลค่ะ
กับผมว่าที่ร้อยตรีดำรงศักดิ์แก้วเมืองครับ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ